เพื่อนๆ เราจะมา good night เพื่อนๆ พร้อมกับสายฝนน่ะ ฝนตกแรงมากเลยอะ บ้านใครตกมั่งบอกกันหน่อยนะ บอกกันหน่อย ดูดิ ฝนแรงมากเลยอะ ตกแรงมากเลย <laughs> ไป <laughs> ตกใจ อ้าว ไฟดับเพื่อนๆ ตายแล้วไฟดับอีกต่างหาก ดับตลอดสายเลยว้าย ทำไงดีล่ะทีเนี้ย อ้าวมาแล้วอ้าวดับอีกแล้ว โอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ย ไฟเล่นตลกอะไรกันเนี่ย โอ้ยอ่าโอเคเพื่อนๆงั้นแค่นี้ก่อนนะ ไฟมันดับมืดตื้อๆเลยอะ ดูดิ มืดตื้อๆเลยอะ โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีนะคะเพื่อนๆ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ